คืออุ๊ยทองเลยเหรอทองเลย ชุดหาง
ขอชุด
วันนี้แหวนเพชรฉันเอาผัวฉันถือมาไม่มีวันความรักกันไม่ได้เราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
อีนี่เป็นใครอ่ะเป็นอะไรอ่ะเบะปากทำไมปากเป็นอะไรก่อน
ใครอ่ะ
อย่ามาเก่งกับกูนะอีปลาทอง
เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้ววันนี้นะคะ warkyrie จะมาทำการสุ่มแท่นจักรวาลหรือหยินหยางนั่นเองนะคะทุกคน เป็นการสุ่มฟรี1ครั้งนะคะ แล้วก็ของรางวัลเนี่ยมีทั้งหมด 21 รางวัลนะคะ ก็คือตู้เนี้ยจะไม่วนกลับมาเลย หรือเปล่าไม่รู้แต่แบบคุยกับทางพอสจีนแล้วว่าไม่กลับมานั่นเองนะคะ คือไม่กลับมาเลย เพราะว่าตู้ก่อนหน้านั้นยินหยาง1และยินหยาง2นะคะ ครั้งที่1ครั้งที่2ไม่กลับมาเลยไม่วนกลับมาเลยนะคะ เป็นนานนับปีแล้วยังไม่กลับมาเลย ก็คือเป็น collab แบบค่ะทุกคนเนี่ยประเทศตำนานนาจาอย่างเงี้ย ไม่แน่ไม่แน่อะก็คือของทองนะคะเป็นชุดนะคะนาจาของตัวละครที่มีชื่อว่าไซหรือว่าจี้อิงอิงนะคะทุกคนแต่ฉันเรียกว่าอีใจนะคะฉันกับเพื่อนฉันจะเรียกอีใจมาแล้วมึงอีใจอะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีของซุยซันเนียนนะคะ ตัว main ของฉันเองนะคะ เป็นน้ำจึงจิตจึงใจเป็นมังกรนะคะ คู่กับนาจานะคะ คือแบบเลิศมากคือเอาปิงนะคะ ทุกคนก็คือชอบมากๆนะคะ คือในใจเนี่ยที่เติมอ่ะเพราะว่าอยากได้ชุดน้ำมากๆ คือเราเป็นคนไม่เล่นอีใจเลยนะคะ ทุกคนไม่ชอบ คือฉันเป็นคนที่แบบขี้เกียจทำ damage ให้กับทีมฉันเป็นสาย controller นะคะฉันก็เลยเล่นแต่ตัวนี้ main น้ำเนาะแล้วก็มีอาวุธนะคะ เป็นหมัดใบมีดหมัดไฟร้อนแรงนั่นเองนะคะแล้วก็ยังมีกระบี่มังกรหยกเยือกแข็งนะคะ กระบี่นี้ไม่ได้น่าสนใจเลยอาวุธคือไม่ได้แบบดีอะไรขนาดนั้นดูแบบเลยๆมากนะคะ แล้วก็มีหางนะคะ คือหางเนี่ยฉันชอบมากเป็นหางมังกรนะคะ คือเลิศมากๆอีดอกคือในใจคืออยากได้แค่หางกับชุดแค่นั้นแหละจบนี่นะคะ แล้วก็เป็นเครื่องประดับหลังนะคะ ก็คือเป็นดุดดอกบัวนาจานั่นเองนะคะ แล้วก็มีทรงผมเนาะนี่แล้วก็มีผมนี้ด้วยนะคะ ก็คือซอยๆนึกว่าผู้ชายนะอีดอกกระเทยนะคะ แล้วก็มีไอคอนนะคะ นี่ก็คือหัวนี่ก็เลิศนะ เครื่องหัวเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะคะคุณนาดีนะนี่นะคะ แล้วก็อันนี้สเลอคืออันนี้ก็สเลอคือ wannabe เกินนะเอาอีโมจิอะไรมาก็ไม่รู้อะคืออยากที่จะเป็นเกิน อันนี้ก็สเลออันนี้ก็สเลอสเลอ อันนี้ดีสวยนะคะ เป็นหอกแดงแล้วก็ปักอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือธงเนาะ blah blah ก็คือของรางวัลพิเศษนะคะ เมื่อได้ครบการันตีนะคะ ก็จะให้อันนี้เลยเป็นท่า pose นะคะตอแหลตอแหลเป็นกด emote นะ อย่างนี้เลยทุกคนอุ้ยแหวกว่ายในดงกีเวอร์ นี่ร่ายรำแบบนาจาสุดๆนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นท่า pose นะคะท่า pose แล้วก็ emote ที่เขาจะให้เนาะ ซึ่งไม่เกี่ยวกับตัวน้ำเลยเนาะ แล้วก็อันเนี้ยคืองงตรงนี้ตรงที่คือเอาของน้ำมาขายทำไมเอ่ย คือ เนี่ยทุกคนสวยมาก คือเป็นมังกรอ่ะสวยมากแล้วแบบคือเราสุ่มกาชาแล้วเราต้องมาซื้ออีกอ่ะทุกคนนึกออกปะคือมันไม่เลอค่าตรงเนี้ยคือเด็กอีแกเห็นอันนี้หรือเปล่าแกฉันอยากได้มากแต่คือแบบเอามาขายเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ก็เอามาขายอันนี้ก็เอามาขายแล้วมึงจะมีกาชาไว้ทำไมมึงเอาอีพวกตัวประหลาดนี้มาทำไม
A few moments later.
เรามาสุ่มกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงงบมีประมาณ 6,000 ก่อนคุณนะคือเราไม่ได้อยากได้การันตีคืออยากได้แค่ชุดกับหางคือจบเพราะว่าเราไม่ได้อยากได้การันตีถึงขั้นแบบอันเนี้ยกลัวการันตีมากคือในใจอ่ะคือกลัวการันตีจริงๆทุกคน คือกลัวการันตีมากคือไม่อยากได้การันตีเพราะไม่อยากได้ชุดอีนี่หรืออีนี่พอไม่ได้เล่นนะคะหนูไม่ได้เล่นจริงๆคุณเจก็เอาผมเอาอันนี้ให้มันครบเซตก็พอแล้วหนูไม่ขออะไรมากหนูขอแค่เนี่ย4อย่างเนี้ยคือคาดหวังเกินคืออยากได้หางเอาดีๆคือหางมันสวยทุกคน หางมังกรนะคะแล้วก็ชุดด้วยเดี๋ยวมาทำการสุ่มเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงทุกคนเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะเปิดกล่องฟรีก่อนเลยนะคะที่เกมแจกมาให้ปึ้ง โอ้คือแหลกเวอร์คือค้างเลย คือเจค้างเลยคือเจค้างเลยคือเจ เจเป็นไร อุ๊ยอันนี้ก็โอเคแกอันเนี้ยโอเคฉันอยากได้ emote นี้พอดี อยากได้ตอนไหน <laughs> ไม่รู้อะต้องเปิดทีละหนึ่งเหรออ๋อค่ะให้ซื้อได้โอเคทุกคนโอ้ด้วยความที่ไม่เคยเปิดยินหยางนะคะแต่รู้ว่ามีกาชายินหยางเนาะอ่ะเราก็สามารถซื้อได้เลยนะคะอ่ะทีละหนึ่งไหมตอแหลตอแหลอ่ะอยากลุ้นอ่ะทีละหนึ่งอ่ะตอแหลตอแหลไป คืออย่าม่วงได้ปะ อ๋อคือการันตีทองเลยเนาะ คือเอาผมมาทำไม กูไม่อยากได้ <laughs> กูไม่ได้เล่นอีใส่ไงกูไม่ได้เล่นอีใส่นะคะ อ่ะสองลูกสองลูกนี้ก็จะมีทองในหนึ่งนะคะใช่ปะหรือว่าต้องรอถัดไป เจ๊เข่าไหมว้ายได้ผมแล้ว อ๋อคือเปิดทีละลูกโอเคเลิศๆแบบนี้ อันนี้ทองหรืออะไรอุ๊ยว้ายชุด หางอุ๊ย ว้ายกูไม่อยากได้ คือเอามาทำไม คือเอามาทำไมเอาปีกเอาหางดิหางเนี่ยรู้จักหางป้าคือชุดหางชุดอาวุธก็ได้ คือเอามาทำไมกูไม่ได้เล่นมึงอีแก <laughs> อ่ะทุกคน5ลูกใช่ไหม โห5ลูก 2,000 ลีอีดอกอ่ะซื้อ5ลูกไป เราจะเปิดทีละลูกแบบนี้นะคะทุกคน ลุ้นเนาะว่าจะแบบทองออกไหม อะไรประมาณนี้ คือเหลือเครื่องหัวเนาะของม่วงเหลือแค่เครื่องหัวที่เราอยากได้นะคะเครื่องหัว อ่ะ คือไม่อยากได้ทุเรศเอามาทำไม emote อ่ะเหมือนเล่นคุรุมิมากอีดอก คือแบบไม่ได้อยากได้คุรุมิค่ะคุณเจอุ๊ยทองเหรอเอ้า เอาไม่ไปลงลูกบนอีดอก คือเนี่ยยัดเยียดเนี่ยตัวเสลอเนี่ย คือเหลือเครื่องหัวแกเครื่องหัวกับชุดน้ำ เฮ้ยคือ โอ้ศพ <laughs> หลบสุบโอ้ย คืออุ๊ยว้ายทองเลยอุ๊ยขอชุด โอ้ยกระบี่โอ้ย มึงคือแอบเกลือ มึงต่อไปเปิด7อันนะคะถึงจะได้ โอ้โห ก็คือ โอ้โห คือเปิดกี่รอบคือตอนนี้เปิดไป12ลูกแล้วใช่ปะอ่ะ7ลูกโอ้โห คือเกลือมาก คุณน้า โอ้โหคือการันตีแน่เลยอ่ะอยากการันได้ปะ ก็คือพื้นหลังโอ้ คืออยากได้เครื่องหัว ตอนนี้เหลือเครื่องหัว อุ๊ยทองเลยเหรอว้ายชุดหางชุดว้ายคือกูไม่อยากได้ชุดนะมึงกูจะร้องไห้นะเอาดีๆมึงกูได้แต่ชุดอีเหี้ยเนี่ยคือกูไม่ได้เล่นน่ะคือตัวเมนกูอะอยู่ไอเมนตัวเนี้ยเฮ้ยคือเกมบั๊กป่ะมึง คือกูอยากได้ห่างกับชุดอะคือ มึงก็จะการันตีหรอดีๆ โอ้โห หัวไหมเครื่องหัวไหม อ๋ออันนี้โอเคอะเครื่องหัวไหม ไม่คือแรงเกินเอาดีๆคุณนะใช้คำนี้ได้เลยอุ้ยทองอุ้ยชุดหางชุดหาง ว้ายกูการันตีหรออุ้ย มึงกูการันตีหรอคือไม่ออกเลย คือกูไม่ได้อยากเล่นมึงค่ะอีจ่ายอีควายมึงคือเหลือ3ลูกอะ คือกูก็รู้อยู่แล้วนะจะม่วงหลวนอะ มึงคือการันตีจริงๆอะ มึงคือแบบโอ้ยกูน้อยใจว่ะ กูแบบกูไม่คิดว่ากูจะแบบเหมาอ่ะ โอ้ย ไม่มึงกูไม่คิดว่ากูจะเหมาอ่ะโอ้ย โอ้โห ไม่คือแบบคือได้การันตีอ่ะเอาจริงๆปะโอ้ยน้อยอ่ะคือต่อให้มีชุดนี้ฉันก็ไม่เล่นนะอีดอกน่าเบื่อมาก <laughs> อ่ะทุกคนนะเปิดไปเลยอ่ะ ทีละลูก โอ้ยมันเกลือแล้วไง คือมันต้องการันตีปะ คือได้เครื่องหัวแล้วคือเหลือแค่อันนี้เนาะพื้นหลังแล้วก็ที่เหลือเป็นของทองก็คงไม่ โห โอ้จะเคซี่ทุกคนคือแบบ โอเคได้ของทองแล้วโอ้กว่าจะได้ ชิ้นสุดท้ายของทองไหม แค่นั้นแหละคือของทองเลยได้ไหมคือเหลือแค่400แล้ว คือขอของทองเลยได้ไหมขอทองเลยได้ไหม โอ้ย ม่วงอีดอก อ่ะทุกคนสุดท้ายก็การันตีนะคะอ่ะ ให้มันจบจบ ไม่ต้องเอาลูกแก้วลุงมาให้กูนะคะสเลอ <laughs> โอเคทุกคนได้ห่างละโอเคก็คือเหลือลูกเดียวนะคะก็คือถ้าสุ่มต่อน่ะก็จะได้อันนี้นะคะก็โดยรวมก็คือหมดไปประมาณเท่าไหร่นะประมาณเกือบ 2,000 นะคะทุกคนก็คือจึ้งมากมาค่ะทุกคนคือสวยมากชุดนี้เอาดีๆหูแล้วแบบคือการันตีอะคือน้ำตาแทบเล็ดอะอีดอกคือแบบเราอยากเติมแค่ 6,000 ทองแล้วเราก็พอแล้วอะทุกคนนึกออกป่ะเราจะได้ไปซื้อพวกพื้นหลังให้ตัวน้ำอะทุกคนนึกออกไหมแต่กับแบบการันตีแต่คือแบบถ้าการันตีจริงๆได้ของพิเศษด้วยนะทุกคนแต่แล้วแต่ว่าใครจะสุ่มเพิ่มนะแต่สำหรับเราเราไม่เอาท่าโพสอะมันดูโง่เกินมันเหมาะกับอีเนี้ยพอดีอะก็เลยแบบอย่าเลยลูก
Yes.
เนี่ยทุกคนโอ้โหคือถ้าเป็นมาตาลีกูจะไม่โกรธ <laughs> เพราะว่าตาลีเราเล่นไงทุกคนละแต่มันเป็นอีจ่ายย่าอีไซนะคะนาจา แล้วถ้าถามว่าเล่นไหมฉันชอบเล่นถ้าถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะคะ V3 ได้ป่ะทุกคนฉันชอบเล่น
Oh.
V3 อะมันกวน ส้นตีนดีอะ
Killing is easy. The hard part.
แบบ ก็คือประมาณ เนี้ยทุกคนคือแบบเอามาเล่น
Come out, come out, wherever you are!
ได้ตอแหลตอแหลนะ เนี่ยมาร์คหัว อะ
Come out, come out, wherever you are!
เนี่ยคือโง่อะคือเป็นแบบ แล้วฟันแบบสั้นมากอะเนี่ยสั้นมากนะทุกคน คือสั้นมากเราพูดตรงนี้นะคะคือไม่ได้ดีเลย
Not yet.
V3 ควรมาเล่นขำๆได้นะคะก็คือแบบมันคือนาจาทุกคนคืออาวุธก็คืออวยนาจาคือไม่คิดว่าจะได้อาวุธแล้วก็ชุดตัวนี้หมดเลยอะ คือแบบดิฉันก็คือไม่คิดว่าจะได้นะคะ
Oh.
เอาละค่ะทุกคนก็หวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้นะคะในการสุ่มคือกรีดจนคอแห้งคอแหบไปหมดคือไม่คิดว่าจะการันตีด้วยซ้ำในใจอ่ะโอ้โห คือแบบก็คงพักเติมก่อนไม่คือเดี๋ยว part ก็มาอีกก็ต้องเติมคุณนะเอาละค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนน่าจะชอบคลิปนี้นะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง warkyrie ด้วยนะคะแล้วเรามีเพจ live stream นะคะใครที่ตามมาจากเพจ live stream เนี่ยขอให้สุ่มได้กันไม่แบบการันตีเหมือนเรานะเอาของได้ของที่ตัวเองชอบมากๆนะคะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวลาไปแล้วนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะว่าเราจะสุ่มอะไรต่อค่ะนะคะทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบา ยเจอ